เรามักจะได้ยินการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาสจากองค์กรและหน่วยงานต่างๆ ตามภารกิจกันมาบ้างนะครับ แต่เรากลับไม่ค่อยได้เห็นหรือพบเจอกับการให้ความสำคัญกับกลุ่มที่ดูแลกลุ่มเปราะบาง หรือผู้ด้อยโอกาสบ้างเลย แต่ที่นี่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยคณะสังคมศาสตร์ ได้นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนิสิตกลุ่มพุทธนวัตกร ลงพื้นที่ที่วัดมณฑลประสิทธิ์ ชุมชนวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
กิจกรรม B care ก็คือพานิสิตของเรามาเป็นหุ้นส่วน ในการที่จะส่งเสริมการดูแลผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบาง ซึ่งใช้คำว่า B care หรือ Buddhist Care มีเป้าหมายก็คือเพื่อส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างหลักวิธีการที่เป็นชุดความรู้ และปฏิบัติการก็คือชุมชน
วันนี้เราก็ได้เข้าไปพูดคุยไปแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็ไปรับฟังจากพี่ๆที่เป็นผู้ดูแลนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยครับจะได้มาต่อยอด หรือว่ามีแนวทางใดบ้างที่เราสามารถเข้าไป support พี่ๆที่คอยดูแลได้นะครับ
ที่ตำบลวังน้อยเนี่ยประกอบไปด้วย แปด หมู่บ้านนะครับ ประชากรเกือบ ห้าพัน กว่าคน มีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง สี่สิบ กว่าท่านนะครับ แล้วก็มีผู้สูงอายุเกือบเกือบพันคน caregiver อยู่ สี่ ท่าน แล้วก็มีนักบริบาล สอง ท่าน ที่ให้การดูแลทั้งครอบคลุม อาจจะไม่ทั่วถึงมากในเรื่องของประชากรอาจจะเยอะ
ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยบางครอบครัวนี้ก็อาจจะ มีฐานะลูกหลานที่สามารถที่จะช่วยดูแลได้ แต่บางครอบครัวเนี่ย เป็นฐานะที่ยากไร้จริงๆ เกิดว่าทางของ มหาลัยนะครับมีโอกาสได้ลงมา เอ่อเยียวยามาช่วยเหลือให้กับกลุ่มเปราะบางของ ตำบลวังน้อยอีกเนี่ย ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
แต่ถ้าแบบถ้ามีคณะสงฆ์มามาเยี่ยมเยียนบ้าง หรือมาแบบพูดให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าน่าจะดีนะคะ เป็นเหมือนกำลังใจแบบให้ให้ให้คนดูแลมีมีกำลังใจในการดูแลผู้ป่วยอะค่ะอยากให้แบบลงมามาสัมผัสมาพูดคุยอะไรเงี้ยค่ะ เราพูดคุยกับชาวบ้าน เยอะแล้ว ก็อยากให้คนอื่นที่แบบที่เขามีมีความจริงใจเข้ามา เข้ามาพูดมาคุยมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะ
โครงการ B care ผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางผู้ด้อยโอกาสตามแนวพุทธ โดยพุทธนวัตกร คือบทพิสูจน์ของการนำพุทธธรรมมาสร้างนวัตกรรมทางสังคม ไม่เพียงมอบสิ่งของ แต่ยังสร้างความเข้าใจแบ่งเบาภาระและเติมกำลังใจให้แก่ผู้เสียสละเพื่อดูแลผู้อื่น นี่คือการเรียนรู้ที่งดงาม ทั้งสำหรับนิสิตและสำหรับชุมชน ที่ร่วมกันก้าวเดินไปด้วยกันขวัญชิต ปกกระสังรายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ